ดัดแปลงมาจากยันเดเระนะคะทุกคนค่ะเราสามารถเดินตามแผนที่ไปได้เลยนะคะ ก็คือเราสามารถทำงานได้ด้วยคนนี้คือแบบว่า รุ่นพี่เลยอะ อยู่คนเดียวก็ต้องโดนสินะโอ้โหอันนี้คือเป็นคาบวิ มาแล้วสวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนเลยนะคะผมก็สำหรับวันนี้นะคะแล้วก็อยู่กันในเกมยามาเนะจังนะคะคือจะบอกว่าปอก็เพิ่งจะไปเจอนะคะแล้วก็อยากจะมาลองเล่นดูนะคะก็คือว่าน้องคนนี้นะคะจะเป็นยันคนใหม่นะคะที่อาจจะร้ายกว่าแล้วก็อาจจะน่ากลัวกว่ายันจังก็ได้นะคะไปค่ะก็ไปลุยกันดีกว่านะคะว่าเนื้อเรื่องแล้วก็เรื่องราวจะเป็นยังไงนะคะทุกคนไปฮะ วิ โอ้ เฮ้ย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  น่ากลัว ผูกคอตายแล้วนะคะทุกคน โดนวางยาพิษจนตายเลยค่ะคนนี้นะคะ อุ้ย ก็ค่อนข้างน่ากลัวนะคะทุกคน แล้วก็ รู้สึกว่าเราเนี่ยจะต้องไปฆ่าหนามใจเหมือนเดิมนะคะแล้วก็มีรุ่นพี่เนี่ยเป็นตัว เหมือนใน ยันเดเระเลยอะเหมือนมาก โอ้ my god ทุกคน คุ้นๆน่ะวิ สภานักเรียนนี่หว่า โอ้ my god โอ้ my god ทุกคน คือโคตรน่าเล่นน่ะ อันนี้คืออะไรนี่ใครอะ ทำไมน่ากลัวจังเลยอะทุกคน นี่ขยิบตาด้วยนะคะเมื่อกี้นี้ ยามาเนะจัง Love Life นะคะทุกคนไปฮะก็คือว่าอันนี้นะคะเขาเนี่ยได้ดัดแปลงมาจากยันเดเระนะคะทุกคนค่ะและนี่คือตัวของเราค่ะเราเนี่ยมีชื่อว่ายามาเนะจังนะคะทุกคนค่ะ แล้วก็นี่เป็นห้องนอนของฉันเหรอเนี่ยใช่แล้วค่ะ ก็คือเราสามารถกดเล่นเกมตรงนี้ได้ด้วยนะคะ ไปค่ะทุกคน ที่ไหนเนี่ย อ๋อ อันนี้คือเป็นชั้นล่างนะคะ คือบ้านเนี่ยก็คือเป็นบ้านที่เหมือนกับยันจังเลยค่ะ แล้วก็อันนี้คือเป็นห้องครัวนะคะ ว้าว อันนี้คืออะไร อ๋อ อันนี้คือเป็นห้องใต้ดินค่ะ โอ้ แปลว่าเราเนี่ยสามารถเอาคนเนี่ยมาขังไว้ในห้องนี้ได้ใช่ไหม เฮ้ย น่าสนใจมากๆเลยค่ะ โอเคค่ะ ก็ไป เราไปโรงเรียนกันดีกว่าค่ะ แต่ปอขอลองไปที่นี่ดูนะคะ มันคือทาวน์นะคะ เหมือนจะเป็นห้างปะเฮ้ย เฮ้ยแก อุ้ยทำดีมากเลยอะ ก็คือว่าด้านซ้ายนะคะจะเป็นรูปแผนที่นะคะ เห็นไหม เห็นปะ เฮ้ยทุกคนทำดีมากเลยอะเฮ้ยยา ก็คือเราสามารถออกมาเดินข้างนอกได้ด้วยนะคะ เฮ้ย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 น่าตื่นเต้นมากอะแล้วก็ มีรถยนต์ด้วยนะคะ เฮ้ยรู้สึกว่าด้านซ้ายจะมีร้านตัดผมด้วยนะคะ เห็นไหม ก็คือเราสามารถเดินตามแผนที่ไปได้เลยนะคะ โอเค เดี๋ยวปอจะเดินไปที่ร้านตัดผมนะคะ ถ้าเกิดว่ามันไปได้จริงๆนะ ไหนอะ อุ้ยทุกคน อันนี้คืออะไรไม่รู้ค่ะ ดูดิ มีรถเมล์ด้วยเห็นปะ อันนี้มันคืออะไรอ่ะ นี่คือ อ๋อ อันนี้คือสคูลนะคะ เห็นไหม อ๋อ อันนี้คือโรงเรียนนะคะ แล้วก็ไหนขอดูด้านหน้าหน่อยซิว่ามันคืออะไรบ้างนะคะ ไป เฮ้ยทุกคนแบบ คือปอชอบแบบนี้มากเลยอะ แล้วก็อันนั้นคืออะไรเอ่ย อุ้ยถือว่าทำดีนะเนี่ย จริงจริงจริง อันนี้คืออะไรก็ไม่รู้นะคะเพื่อนๆ เนี่ย อันเนี้ย อันนี้คืออะไรอะ Start Walk เหรอ Season เหรอ เฮ้ย จริงเหรอ ฮะ ก็คือเราสามารถทำงานได้ด้วย เดี๋ยว ทุกคน คือเรากำลังเป็นพนักงานขายแฮมเบอร์เกอร์อยู่นะคะตอนนี้ ใช่ปะ เอาเดี๋ยวเรายังไงต่ออ่ะเฮ้ย ดูดิ ทุกคน เดี๋ยว ก็คือว่าเราเนี่ยสามารถมาทำงานพาร์ทไทม์แล้วก็มาหาเงินที่นี่ได้เว้ยมันคือร้านอาหารทุกคนเฮ้ย เกมแบบทำเก๋มากอะเอาจริงเลยค่ะแฮมเบอร์เกอร์ใช่ไหมคะก็คือว่าใส่อะไรอะใส่ผักเหรอ แล้วก็ใส่อะไรอะใส่เนยเอ้ยใส่ชีสแล้วก็มายองเนสใช่ไหมแล้วก็อันนี้ใช่ปะโอเควิใช่ด้วยทุกคนต้องมาเล่นกันเยอะๆนะคะอ้าวทุกคนหู เรากลับมาที่โรงเรียนนะคะแล้วก็อันนี้คือเป็นโรงเรียนของเรานะคะแล้วก็หน้าตาของเพื่อนๆเนี่ยก็คือจะเป็นหน้าตาเหมือนตัวละครในยันเนเละหมดเลยนะคะก็ประมาณนี้เลยค่ะทุกคนแล้วก็ด้านซ้ายข้างล่างนะคะคือจะเป็นหลอดแห่งความชั่วแล้วก็ดีนะคะเหมือนในยันจังเลยค่ะทุกคน สวัสดีครับสวัสดีครับแต่ว่าคือปอเนี่ยอยากจะเห็นหน้าตาของรุ่นพี่อ่ะ ไหนวะ เฮ้ย เฮ้ย คนไหนคือรุ่นพี่อ่ะคนนี้หรอกเหรอ รุ่นพี่ไม่หล่อเลยอะเอาจริงปะเฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยรุ่นพี่ก็ถือว่าได้อยู่นะแต่ว่ารุ่นพี่คือแบบว่ามีความผมยาวอะเห็นปะ เนี่ยคนนี้เห็นไหม โอ้ยรุ่นพี่ค่ะรุ่นพี่ อุ้ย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 หัวใจเต้นแรงแล้วก็นี่คือเป็นห้องเรียนของเรานะคะเห็นไหมอุ้ยคนนี้ใครอ่ะดูดิ ถ้าเดินโคตรน่ารักเลยค่ะทุกคนหวัดดีจ้าเธอจะไปไหนหรอ ฮัลโหลเธอ ฮัลโหล ก็คือเราสามารถคุยได้นะคะแล้วก็สามารถทำอะไรได้หลายอย่างเลยค่ะทุกคน แชทคุยก็ได้เนาะดูดิ คือมีหลายคำสั่งเลยค่ะเพื่อนๆค่ะถือว่าแบบทำดีมากอะจริงๆทำโคตรดีเลยค่ะ โอเค ไปเราไปเดินสำรวจโรงเรียนกันดีกว่าค่ะทุกคนเฮ้ยคนนี้ใครอะเฮ้ยหน้าตาเหมือนโอซานะเลยเฮ้ย โอซานะหรือเปล่า เธอชื่ออะไรอะแต่ว่าคือโคตรเหมือนโอซานะเลยอะ จริงเหมือนมากแล้วก็นักเรียนที่นี่เนี่ยคือหน้าตาก็ถือว่าน่ารักนะคะเฮ้ยนี่มันใครเนี่ย เฮ้ยนี่กลุ่มอะไรเนี่ยอ๋ออันนี้คือเป็นกลุ่มที่แบบว่ากลุ่มติดมือถือนะคะเห็นไหมก็คือว่าทั้ง5คนนี้เนี่ยจะจับมือถือหมดเลยนะคะเห็นไหม เฮ้ยแล้วคือคนนี้เนี่ยหน้าตาเหมือนโคโคนะเลยอะเห็นไหมเหมือนปะ นี่มันโคโคนะนี่นะ จริงโคตรเหมือนดูดิ โอ้ว้าทุกคนถือว่าเก๋ว่ะ เฮ้ย ตรงนี้มีฝาท่อด้วยอะ แจ๋ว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 เลยแจ๋วเลย แล้วก็อันนี้นะคะคือเป็น อ๋อ รู้แล้วมันคือโรงแสดงนะคะ โอ้โห ชัดเลยค่ะ แม่นแล้วค่ะ แม่นแล้ว ก็คือว่าในห้องนี้เนี่ยมีไม้เบสบอลนะคะ แล้วก็มีอุปกรณ์ในการเล่นพละนะคะ ส่วนห้องนี้เหรอ เฮ้ย เฮ้ย ไอ้ยา ไอ้ยา ก็คือว่าถ้ามีกล่องนี้เนี่ย แปลว่าเราเนี่ยก็สามารถลักพาตัวคนอื่นกลับบ้านได้ใช่ไหมคะ โอ้โห ทุกคนไม่ธรรมดาเลยอะ คือเหมือนกับในยันเนเละหมดเลยค่ะ ถือว่าเขาแบบ ก็นั่นแหละ ออกแบบมาก็ค่อนข้างดีนะคะ แล้วก็อันนี้คือเป็นสระว่ายน้ำนะคะ ปึ๊บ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  โอ้โห โรงเรียนเนี่ยจะมีทั้งหมด3ชั้นนะคะ แต่ก็แอบงงอยู่นะคะว่ามีห้องอันไหนบ้างเนาะ โอเคค่ะ โอชนะเลยอะดูดิ ท่าเดินก็ใช่อะทุกคน จริงๆ เฮ้ย นี่มันสภานักเรียนนี่หว่า คนนี้เนี่ยเห็นปะ หน้าตาโคตรคุ้นๆเลยอะ โอเคค่ะ อุ๊ย อะไรอะ อ๋อ รุ่นพี่ อ๋อ แล้วก็อันนี้คือห้องของคุณครูนะคะ โอเคเลยค่ะ หวัดดีจ้าเธอ โอ๊ย ห้องพยาบาล เอ้า มีคนนอนอยู่ด้วยค่ะ ฮัลโหลเธอเป็นไรอะป่วยเหรอ ใช่แล้ว ฉันไม่สบายน่ะ เฮ้ย กุญแจ เฮ้ย ทุกคนค่ะ ปอเจอกุญแจค่ะ นี่แน่ เก็บเลยค่ะ อันนี้มันคือยาอะไรอะทุกคน ห้องนี้มียาด้วยอะเห็นปะ นี่แน่ เก็บเลยค่ะ แล้วก็อันนี้คืออะไรอะ เฮ้ย ปอได้อะไรมาวะ อ๋อ ปอได้เข็มฉีดยามาทุกคน โอ้ สุดยอด โอเคค่ะ โอเคค่ะ เฮ้ย อะไรอะ อุ๊ย อุ๊ย เดี๋ยว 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 อันนี้คือเป็นห้องของอาจารย์ใหญ่นะคะ เห็นไหม คือเราก็เข้ามาได้ค่ะ แล้วก็นี่คือหน้าตาของอาจารย์ใหญ่นะคะ สวัสดีค่ะอาจารย์ใหญ่ เป็นหุ่นเหรอคะเนี่ย คือแบบนั่งเหมือนหุ่นยนต์เลย ไปดีกว่าค่ะ หุยดีอ่ะ โคตรดีอ่ะ ขึ้นชั้น2กันดีกว่าค่ะทุกคน ชั้น2คือ อุ๊ย อันนี้เป็นห้องอะไรอ่ะ อ๋อ อันนี้คือเป็นห้องครัวนะคะ เห็นไหม ก็คือมีคนล้างจาน เอ้ย ไม่ใช่สิ คือนางกำลังหุงข้าวใช่ไหม ฮัลโหลเธอ ทำไรอ่ะ หุงข้าวเหรอ ใช่ค่ะ แล้วก็นี่คือเป็นห้องสมุดนะคะ หุย มีดาบด้วย แล้วก็นี่คือสมุดนะคะ ก็คือเก็บเลยค่ะ <chuckles> อันนี้คืออะไรอ่ะ อะไรก็ไม่รู้ทุกคน อุ๊ยนี่คืออะไรอ่ะ นี่แน่เก็บเลยค่ะ อ้าวทุกคนค่ะ คือปอกำลังถือเข็มฉีดยาเหรอเนี่ย อ๋อ โอเคเลย แล้วก็นี่คือเป็นห้องน้ำค่ะ ห้องน้ำคือมีทุกอย่างคือเหมือนในยันเละเลยนะคะ ทั้ง2ห้องเลยค่ะทุกคน ไปค่ะ เราขึ้นชั้น2กันดีกว่านะคะ ไปดีกว่า อันนี้คือห้องอะไรเอ่ย เอ้า ห้องนี้เข้าไม่ได้หรอ เข้าไม่ได้ งั้นก็ไม่เป็นไรจ้ะ อันนี้ก็เป็นห้องเรียนนะคะ แล้วก็ห้องเรียนเหมือนเดิมค่ะ ไหนดูซิ หุยโซนนี้คือทำดีมากแม่ดูสิ ก็คือเป็นโซนนั่งเล่นนะคะทุกคน โห คือแบบมีหลายห้องมากๆเลยอ่ะ เฮ้ย ห้องซักผ้า อายา อ๋อ ปอเข้าใจแล้วค่ะทุกคน ห้องอะไรอ่ะ อันนี้คือเป็นห้องครัวนะคะ ห้องครัวเนี่ยจะอยู่ชั้น3เนาะ แล้วก็จะมีมีด1เล่มนะคะ เห็นไหม ใช่เลย ใช่เลย แล้วก็อันนี้คือเป็นห้อง อุ๊ย ห้องนักแสดงนี่นา ก็คือว่าด้านหลังเนี่ยจะมีคทานะคะ คือเป็นคทาที่ปอเนี่ยชอบใช้เลยค่ะ คืออันนี้เลยนะคะ จริงๆค่ะทุกคนค่ะ โอเคค่ะ แล้วก็ถัดมาคือเป็นชั้นบนนะคะ ไปครับ ไปครับ โอ้ เป็นชั้นด่านฟ้านะคะทุกคน โอ้ เหมือนเลยอ่ะ เหมือนเลย เหมือนเลย จริงจริงจริงหวัดดีจ้าหวัดดีจ้าสุดสวยหวัดดีค่ะหวัดดีเธอ เธอชื่ออะไรหรอ คือคนนี้เนี่ยคุ้นๆไหม เหมือนคนที่แบบว่าเก็บกดหน่อยอะ ใช่แน่เลยทุกคนค่ะ ไปฮะ ก็เดี๋ยวปอนเนี่ยจะพาทุกคนนะคะ เดินชมไปทั่วโรงเรียนเลยค่ะเพื่อนๆ หุย คนนี้คือแบบว่า รุ่นพี่เลยอะ รุ่นพี่เวอร์ชั่นเก่าของเราเลยค่ะเพื่อนๆ ใช่อะ ใช่เลยอะ จริง บอกเลยว่าใช่อะ อุ๊ย คิดถึงปะ คิดถึงปะ ก็แอบคิดถึงแล้วก็สงสัย <laughs> คิดถึงแฟนเก่าไหมล่ะ ใช่ไหม ไปค่ะทุกคน เดี๋ยวปอนเนี่ยจะมาทดลองใช้เข็มฉีดยานะคะ เอาเฮ้ย เฮ้ย น่ากลัวมากเลยอะ มาทุกคน อยู่คนเดียวก็ต้องโดนสินะ โอ้โห อันนี้คือเป็นคาบ อุ๊ย มีคนเดินมา แต่ว่าเขาไม่เห็นนะคะ ก็เราเนี่ยเลือดเต็มตัวเลยนะคะ ทุกคนค่ะ โอเคค่ะ อุ้มศพนะคะ ไปแอบไว้ในห้องนี้แล้วกันนะคะ ก็คือเราเนี่ยฆ่าหัวหน้าชมรมอะไรก็ไม่รู้ค่ะ นี่แน่ ทิ้งไงอะ ทุกคนขาปอวางไม่ได้คือปอกดวางศพไม่ได้ค่ะฮัลโหลเพื่อนๆคะเหมือนเกมมันจะบั๊กเลยอะคือตอนนี้เนี่ยปอเนี่ยกดวางศพไม่ได้นะคะดูดิปอกดอะไรไม่ได้เลยอะฮัลโหลปอวางศพไม่ได้ทุกคนทำไงดี ปอกดทิ้งศพไม่ได้อะ แล้วทำไงอะนี่คือเหมือนศพมันบั๊กเลยอะทุกคนเอาจริงๆป่ะเฮ้ยนี่ไง โอ้ อ๋อนี่ไงทุกคนเจอพอดีเลยค่ะมันคือที่เผานะคะแล้วก็เอา เข็มฉีดยาเผาค่ะนี่แน่ แล้วก็เดี๋ยวปอจะไปอาบน้ำนะคะแล้วก็เอาชุดนะคะมาเผาทิ้งเหมือนกันนะคะห้องน้ำอยู่ตรงนี้เลยค่ะนี่เลยนี่เลย ชึบ เรียบร้อยจ้า ว้าว ไปครับอาบน้ำกันดีกว่าพึบเรียบร้อยจ้า แล้วก็เอาเดี๋ยวก่อนนะต้องใส่ชุดก่อนนะคะเอาเป็นชุดนี้เนาะนี่เห็นไหมหูยดูดิชุดโคตรน่ารักเลยอะแล้วก็เอาชุดนะคะไปเผาทิ้งเหมือนกันค่ะทุกคนไปฮะไปฮะ นี่ทิ้งเลยปึ๊บแบบนี้นะคะแล้วก็ทำการกดเผาเลยค่ะปึ๊บ เรียบร้อยโอ้โห ทุกคนค่ะจะบอกว่าโดยรวมเนี่ยคือถือว่าโอเคเลยนะคะถือว่าเป็นเนื้อเรื่องใหม่แล้วก็เป็นคอนเทนต์ใหม่ในช่องของปอด้วยนะคะก็ฝากติดตามด้วยนะคะทุกคนค่ะ ก็ประมาณนี้เลยนะคะก็หวังว่าเพื่อนๆแล้วก็น้องๆเนี่ยจะชอบยันคนใหม่นะคะน้องเนี่ยมีชื่อว่ายามาเมะจังนะคะยังไงก็ฝากด้วยนะคะก็ถ้าอยากดูต่อนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายครับเจอกันนะครับทุกคนบ๊ายบาย